ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาเพื่อสนับสนุนการศึกษานักเรียนตาบอดและนักเรียนตาบอดพิการซ้ำซ้อนในวันเสาร์ที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดและคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนจังหวัดลพบุรี อีกสักครู่หนึ่งเรากลับมาดูในส่วนของรายละเอียดกันนะครับว่าภายในงานนั้นจะมีในส่วนของอ่า พิธีการอะไรยังไงบ้างนะครับของการทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาสำหรับเป็นทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่ตาบอดและนักเรียนที่ตาบอดและก็พิการซ้ำซ้อนกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเรากลับมาชมในส่วนของรายละเอียดกันครับ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันก่อนนะครับเหมือนที่บอกไปกันไปหลายๆเทปเนี่ยนะครับว่า ช่องเทป YouTube เนี่ยจะออกอากาศหลักๆกันทางช่อง YouTube ของบ่าวจอมเน็ตซิมหลังจากนั้นช่อง YouTube อื่นๆจะนำเทปดึงเทปไปออกอากาศซ้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับฝากคุณผู้ชมกดติดตามกันด้วยหรือไปเจอในสื่อโซเชียลอื่นๆเนี่ยคุณผู้ชมมากดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ถ้าท่านใดที่กดติดตามเนี่ยคุณผู้ชมกดที่กระดิ่งซ้ำอีกครั้งหนึ่งและกดเลือกหัวข้อทั้งหมดนะครับเวลามีเทปรายการออกอากาศเนี่ยมันจะมีระบบแจ้งเตือนให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบแล้วคุณผู้ชมจะดูในทันทีหรือคุณผู้ชมจะดูในทันภายหลังก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้นฝากคุณผู้ชมกดติดตามให้ด้วยก็แล้วกันนะครับส่วนการร่วมกันลงโฆษณานะครับไม่ว่าจะเป็นโฆษณาตรงๆโฆษณาแฝงๆก็ติดต่อกันได้ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า รวมไปถึงในส่วนของการฝากข่าวประชาสัมพันธ์ก็มีเช่นกันนะครับก็ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า สำหรับการร่วมกันฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันเข้ามาได้นะครับหรือจะฝากข่าวประชาสัมพันธ์ไว้ที่ร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลสาขามะนังหรือร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลในทุกๆช่องทางก็ได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปเอารายละเอียดมาแล้วก็นำมาบันทึกเทปให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งในส่วนของข่าวฝากประชาสัมพันธ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวงานบุญงานวัดงานมัสยิดงานการกุศลต่างๆอันนี้ประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมกันฟรีๆรวมไปถึงข่าวงานขึ้นบ้านใหม่งานศพงานแต่งงานบวชงานเลี้ยงน้ำชางานอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายอันนี้คุณผู้ชมฝากข่าวประชาสัมพันธ์มาได้เลยนะครับพร้อมที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมพร้อมที่จะ โพสต์ประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในส่วนของข่าวการกุศลต่างๆหรือข่าวที่ฝากมาประชาสัมพันธ์นะครับข่าวฟรีๆเราพร้อมที่จะดูแลคุณผู้ชมกันนะครับพร้อมที่จะดูแลสังคมกันนะครับเพราะฉะนั้นฝากมาได้เลยนะครับ ทีนี้ในส่วนของเรานะครับสำหรับเทปนี้ก็คือการร่วม เป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษานะครับ เป็นการสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับน้องๆนักเรียนที่ตาบอด และก็บางคนเนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของพิการตาบอดแบบซ้ำซ้อนนะครับถามว่าพิการแบบตาบอดพิการซ้ำซ้อนยังไงก็คือว่าหนึ่งตาบอดครับสองแขนขา ใช้งานแบบเราปกติไม่ได้อันนี้คือพิการซ้ำซ้อนนะครับตาบอดครั้งหนึ่งแล้วครับแล้วก็มีพิการซ้ำซ้อนอีกอย่างเช่นแขนข้างใดข้างหนึ่งใช้งานไม่ได้นะครับยกไม่ขึ้นอะไรแบบนี้นะครับหรือจะเป็นขาข้างใดข้างหนึ่งใช้งานไม่ได้นะครับต้องใช้ไม้พยุงหรือต้องนั่งรถเข็นอะไรแบบนี้นะครับก็คือว่าเป็นการตาบอดแล้วก็พิการซ้ำซ้อนซ้ำเข้าไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นถือว่า น่าสงสารนะครับคนเราเนี่ยเกิดมาครบสามสิบสองประการเนี่ยก็ถือว่าโชคดีที่สุดแล้วนะครับแต่บางคนบางท่านเนี่ย ก็ ร่างกายพิการนะครับบางท่านต้องนั่งรถเข็นบางท่านต้องนั่งวีลแชร์อะไรแบบนี้หรือบางท่านจะต้องใช้ไม้ค้ำไม้ถ่อหรือบางท่านเนี่ย ในส่วนของหูไม่ได้ยินอะไรแบบนี้นะครับก็มีเยอะแยะมากมายในเรื่องของการพิการนะครับแต่ ที่ตรงนี้นะครับก็คือที่โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดนะครับแล้วก็คนตาบอดพิการซ้ำซ้อนเนี่ยนะครับเขาก็ ต้องการที่จะร่วมกันทอดผ้าป่าขึ้นมานะครับเพื่อที่จะนำเงินมาสนับสนุนในการศึกษาของเด็กนักเรียนตาบอดและก็เด็กนักเรียนที่ตาบอดพิการซ้ำซ้อนกันด้วยนะครับโดยจะทำการทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาขึ้นในวันเสาร์ที่สิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ที่โรงเรียนพิการที่โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดและคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนจังหวัดลพบุรีนะครับในส่วนของรายละเอียดอื่นๆกำหนดการนะครับเขาบอกว่าเวลา เก้านาฬิกาเนี่ยก็เตรียมขบวนตั้งองค์ผ้าป่าสามัคคีแล้วก็เวลา สิบนาฬิกาประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและก็พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์นะครับ แล้วก็เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์นะครับแล้วก็ถวายผ้าป่าสามัคคีแล้วก็เวลา สิบสองนาฬิกาขอเชิญผู้มีเกียรติร่วมรับประทานอาหารร่วมกันนะครับส่วนการกำหนดแบบการทำบุญนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะทำบุญร่วมกันผ่านบัญชีธนาคารก็ได้เช่นกันนะครับอย่างท่านอยู่ในต่างจังหวัดแต่ต้องการที่จะร่วมกันทำบุญในการทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาในครั้งนี้ขึ้นนะครับก็สามารถที่จะ ทำบุญผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับเลขที่บัญชี หนึ่ง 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 ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด สอง หก นะครับย้ำเลขบัญชีอีกครั้งหนึ่งครับธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี หนึ่ง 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 ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด สอง หก นะครับชื่อบัญชีโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดและคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนลพบุรีนะครับอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะร่วมกันบริจาคเงินกันได้เลยนะครับเพื่อเป็นการร่วมบุญในการ ทำบุญทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาของเด็กนักเรียนตาบอดนะครับที่จังหวัดลพบุรีกันได้เลยนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะ add ไลน์ผ่านไลน์กันได้นะครับ add ไลน์ก็คือต้องใช้ at sign ก่อนนะครับ at sign cfbtlb ครับ หรือจะเป็นการติดต่อผ่านทางเพจ Facebook ของโรงเรียนก็ได้นะครับชื่อว่าโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดแล้วก็เครื่องหมายไปยานน้อยลพบุรีนะครับอันนี้คือคุณผู้ชมสามารถที่จะติดต่อกับทางโรงเรียนกันได้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับหรือท่านที่โอนเงินในการร่วมทำบุญแล้วนะครับต้องการที่จะได้ใบเสร็จ นะครับก็ติดต่อกับทางโรงเรียนได้เช่นกันนะครับทาง ไลน์ แล้วก็ทางเพจ Facebook ครับ เดี๋ยวทางโรงเรียนเขาก็จะออกใบเสร็จให้กับคุณผู้ชมนะครับเผื่อไปใช้ในการลดหย่อนภาษีได้ใช่ไหมครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าใช้ในการลดหย่อนภาษีได้หรือไม่นะครับแต่ถ้าท่านต้องการที่จะได้ ใบ ใบเสร็จรับเงินอะไรแบบนี้นะครับเพื่อเพื่ออย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยก็สามารถที่จะติดต่อกับทางโรงเรียนกันได้เลยนะครับ หรือจะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมที่โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดลพบุรีนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก แปด ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด หก สอง ศูนย์ แปด หก แปด ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด หก สอง อันนี้โทรศัพท์ติดต่อสอบถามกับทางโรงเรียนกันได้เลยนะครับชื่อโรงเรียนการศึกษา คนตาบอดและคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนจังหวัดลพบุรีนะครับที่เรานำข้อมูลข่าวสารมาประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมกันในเทปนี้นะครับแล้วก็สำหรับในส่วนของโฆษณาแฝงครับสำหรับท่านที่ใช้ซิมในเครือข่ายของ เอ ไอ เอส ในระบบเติมเงินกันอยู่นะครับต้องการจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตกดตามนี้ได้เลยตัวนี้คือเน็ตแม่ลด speed มาลดความเร็วนะครับจะเอาความเร็วไหนความเร็วเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่กี่วันกดรหัสตามที่เห็นณตรงนี้กันได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น เอ ไอ เอส ในระบบเติมเงินเหมือนกันนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมสมัครหมดเลยได้หมดเลยทุกเบอร์นะครับตัวนี้จะเป็นของ ดี แท็ก ในระบบเติมเงินเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมเน็ตแม่ลด speed มาลดความเร็วสมัครได้ทุกเบอร์เหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็น ดี แท็ก ในระบบเติมเงินเหมือนกันนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมก็สมัครกันได้เลยตามรายละเอียดตรงนี้คุณผู้ชมแคปหน้าจอเอาไว้นะครับตัวนี้จะเป็น True ในระบบเติมเงินเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมกดสมัครกันได้เลยตามนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น True ในระบบเติมเงินเหมือนกันนะครับเบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมก็กดสมัครกันได้เลยตัวนี้แถมโทรฟรี True เข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของอ่าการฝากการประชาสัมพันธ์นะครับติดต่อกันเข้ามาได้เช่นกันนะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนของ True ในระบบเติมเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับกับความเร็ว ยี่สิบ เมกะบิต per sec แล้วก็ตัวนี้จะเป็นความเร็ว ยี่สิบ เมกะบิต per sec ของ ดี แท็ก นะครับตัวนี้ ดี แท็ก ตัวนี้ของ True นะครับป้ายมันเหมือนกันครับแต่เปลี่ยนที่โลโก้แล้วก็เปลี่ยนที่รหัสในการกดนะครับนี่คือของ ดี แท็ก แล้วก็ คุณผู้ชมสามารถที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตทุกๆค่ายนะครับของอ่าค่ายมือถือในระบบเติมเงินก็ติดต่อกับร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลตรงนี้ได้เลยนะครับโทรศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ S A I W U T C O M P U T E R นะครับหรือจะเอาเบอร์โทรมา add ไลน์ก็ได้ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด ก็ add ไลน์ได้เช่นกันนะครับ หรือจะติดต่อผ่านทางเพจ Facebook ก็ได้เช่นกันนะครับก็ค้นหาร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์สตูลตรงนี้ได้เลยนะครับศูนย์เจ็ดสี่ตรงนี้สาขามานังอันนี้จะสะดวกและรวดเร็วที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมสะดวกช่องทางไหนก็สามารถติดต่อกันได้เลยกับร้านสารวุฒิคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับแล้วก็ ฝากข่าวประชาสัมพันธ์กันได้เลยนะครับกับช่อง YouTube YouTube บาจอมเน็ตซิมนะครับ แล้วก็ฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บาจอมเน็ตซิมให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ มาย้ำของเราอีกครั้งหนึ่งในส่วนของการร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาขึ้นในครั้งนี้นะครับเพื่อสนับสนุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนตาบอดและก็เด็กนักเรียนที่ตาบอดพิการซ้ำซ้อนนะครับณ ในวันเสาร์ที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับก็คือเดือนหน้านะครับณโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดและคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนลพบุรีนะครับจังหวัดลพบุรีโดยคุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมกัน ทำบุญผ่านบัญชีธนาคารกันได้นะครับชื่อบัญชีธนาคารกรุงไทย นะครับเลขที่บัญชี หนึ่ง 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 ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด สอง หก นะครับเลขที่บัญชี หนึ่ง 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 ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด เจ็ด สอง หก ชื่อบัญชีโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดและคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนลพบุรีนะครับหรือคุณผู้ชมจะติดต่อสอบถามข้อมูลที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก แปด ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด หก สอง นะครับสอบถามที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก แปด ศูนย์ ห้า แปด เจ็ด หก สอง หรือที่เพจ Facebook โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดเครื่องหมายพยานน้อยลพบุรีนะครับ หรือจะติดต่อผ่านไลน์ แอดไลน์ที่ แอท ไซน์ ซี เอฟ บี ที แอล บี นะครับนี่คือการแอดไลน์กันได้เลยตรงนี้ได้เลยนะครับหรือคุณผู้ชมที่ต้องการจะได้รับใบเสร็จนะครับสำหรับท่านที่ร่วมทำบุญแล้วนะครับต้องการจะได้รับใบเสร็จก็ติดต่อกับทางโรงเรียนกันได้เลยเช่นกันนะครับในส่วนของกำหนดการครับก็คือ เก้าโมงเช้าเนี่ยร่วมกันตั้งขบวนองค์ผ้าป่าแล้วก็ สิบโมงประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์แล้วก็เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์แล้วก็ถวายผ้าป่านะครับแล้วก็เวลา สิบสองนาฬิกานะครับทุกๆท่านก็ร่วมรับประทานอาหารร่วมกันนะครับนี่คือในส่วนของการทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาเพื่อเป็นการสนับสนุนการศึกษาให้กับนักเรียนตาบอดและตาบอดพิการซ้ำซ้อนนะครับในวันเสาร์ที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนการศึกษาคนตาบอดและคนตาบอดพิการซ้ำซ้อนจังหวัดลพบุรีครับ